สวัสดีครับ วันนี้ ทางร้านกิจนิยมสมัยใหม่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับร่วมกับบริษัทมิตซูบิชิ อิเล็กทริกกันยงวัฒนานะครับ วันนี้ทีมช่างของพวกเราทั้งหมดนะครับ มา ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของ ลูกค้ามิตซูบิชิ ที่ประสบความเดือดร้อนนะครับ จากปัญหาน้ำท่วมนะครับอุทกภัยที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้ทีมงานของ พวกเราทุกคนนะครับบริษัทมิตซูบิชินะครับ เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีนะครับได้ส่งทีม มาช่วยดูแลเพื่อบรรเทาทุกข์ของพวกท่านให้สินค้า ท่านกลับมาใช้ได้โดยเร็วนะครับ โดย แอร์ตู้เย็นนะครับหรือปั๊มน้ำนะครับพัดลมมิตซูบิชิทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในบ้านท่านถ้าประสบปัญหานะครับได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ ทางทีมงานของพวกเราเนี่ยนะครับพร้อม standby รออยู่ที่ร้านกิจนิยมนะครับถ้าท่านมีตู้เย็นนะครับยกมาได้นะครับท่านยกมาให้เราได้เลยนะครับถ้าท่านยกมาไม่ได้นะครับแอร์ท่านเอามาไม่ได้มันใหญ่ ท่านแจ้งเรามาเราจะไปดูให้ท่านถึงที่บ้าน ฟรีค่าแรง ฟรีค่าอะไหล่ นะครับสำหรับสินค้าที่อยู่ในประกัน ก็ฟรีค่าอะไหล่เหมือนกันฟรีค่าแรงฟรีค่ารถนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วหมดประกันแล้วนะครับ ทางบริษัทมิตซูบิชิ อิเล็กทริกกันยงวัฒนานะครับ ช่วยค่าอะไหล่ท่าน 50% นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านซื้อไปแล้วระยะเวลายาวนานแล้วถูกน้ำท่วม ค่าแรงฟรีค่ารถฟรีค่าอะไหล่คิดท่านเพียง 50% สำหรับลูกค้าที่อยู่นอกประกันนะครับ วันนี้นะครับถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2554 นะครับ ทางทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับพร้อมนะครับ ที่จะไปดูแลท่านถึงที่บ้านนะครับ หวังว่าเราจะพอช่วยบรรเทาทุกข์ ในใจท่านแล้วรีบนำสินค้ากลับมาใช้ให้ท่านมีความสุขได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณบริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริก กันยงวัฒนาเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ถ้าท่านต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโทรเข้ามาได้ที่ 036 441 533 036 441 175 ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอให้ผ่านพ้นปัญหาน้ำท่วมตรงนี้ไปได้ด้วยดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ